ดูวงการฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ เป็นเรื่องของประธานฝ่ายเทคนิคคือคุณวิทยา เลาหกุลครับเขามีการวางแผนให้ทีมชาติไทยแบบ long term เลยนะครับ แบบ 10 ปีจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ติดตามกันในรายงานพิเศษนะครับ
ความสำเร็จที่จับต้องได้ แนวทางการเล่นและรูปแบบที่ชัดเจน ตลอดจนแรงสนับสนุนของแฟนบอล นี่คือฟุตบอลทีมชาติไทยในปัจจุบัน ยุคเตรียมไล่ล่าตั๋วบอลโลกรอบ 12 ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
เราแข่ง ในต่างประเทศเราแข่งเกาหลีมาเลเซีย ญี่ปุ่นจีนเราแพ้กลับมาแล้วคือแพ้ครับแต่เราไม่เลยรู้ว่าเฮ้ยที่เราแพ้เพราะอะไรนะครับซึ่งทั่วโลกเขาก็ทำทั้งนั้นนะครับโครงการ4 ปี 6 ปี 10 ปีอะไรเงี้ยถ้าใครจะบอกว่าเฮ้ยฟุตบอลไม่มีหลักสูตรหรอกไม่จริงหรอก
นาทีนี้วงการลูกหนังไทยกำลังเติบโตต่อเนื่องก็จริง แต่ถามว่าเรามีโครงสร้างและรูปแบบที่จะพัฒนาต่อยอดชัดเจนหรือยัง แผนพัฒนาฟุตบอลไทย 10 ปี ภายใต้การกำกับดูแลของนายวิทยา เลาหกุล ประธานพัฒนาเทคนิคสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ดูเหมือนจะเป็นคำตอบนั้น ว่าขณะนี้บอลไทยพัฒนาและเดินมาถูกทางหรือยัง
เป้าหมายที่1เป้าหมายที่2เป้าหมายที่3เป้าหมายที่4เป้าหมายที่4คือ เนี่ยซีเกมเอเชียนคัพโอลิมปิกปี2022อะไรเงี้ยครับนะเป้าหมายที่4แล้วก็ มันก็จะเป็น ตัวนี้เป็นนโยบายเป็นวิธีการทำ แล้วก็มันก็จะเป็น เนี่ยมันก็จะเป็น เป้าหมายต่างๆครับเราจะได้นักบอลกี่คน เส้นทางพัฒนาฟุตบอลไทยเส้นทางพัฒนาผู้เล่นนะครับมันก็จะเป็น เนี่ยโปรแกรม เยาวชนอะไรมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้เราจะมีรูปแบบการฝึก มันมีอยู่2อย่างคือ เขาเรียก ขบวนการในการฝึกซ้อมนะซึ่งมันจะเป็นขบวนการที่เป็นรูปแบบมากขึ้น แล้ว โค้ชทุกคนก็จะมีแนวทางในการสอนเหมือนกันขึ้นนะไม่ว่าจะเป็น ยกตัวอย่างเมนูการฝึกที่ยอดเยี่ยม อันดับ2ก็คือโปรแกรมการแข่งขัน ที่มีคุณภาพในระดับสูงนะซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยให้ยกระดับพัฒนาฟุตบอล ของ ในระดับเยาวชน ให้ มีมาตรฐานสูงขึ้นถ้าเราตามกระบวนการแล้วเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะมีอายุ อาจจะเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบอายุ 17-18 ปีก็สามารถที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพในระดับสูงได้
การวิเคราะห์เก็บสถิติรวมถึงประเมินสถานการณ์ความพร้อมด้านต่างๆคือรูปแบบที่กำลังจะถูกถ่ายทอดให้กับบุคลากรทุกคนด้วยพื้นฐานเดียวกันและอนาคตข้างหน้าลีกเยาวชนจะเกิดขึ้นโดยลีกรุ่นเยาว์นี้ ถือเป็นรากฐานสำคัญกับการต่อยอดความสำเร็จในอนาคต
สมัยก่อนเราก็ จะเรียกนักเตะ 600-700 คนเป็นพันคนนะมาคัดเลือก แต่ตอนนี้ถ้าเรามีลีกเยาวชนลีกเนี่ยมันจะต้องแบ่งเป็นลีกธรรมดาก่อนและลีกตอนนี้เราจะจัดลีกทั่วไปก่อนเราก็จะทำเป็นสากลขึ้นพอเรามีลีก ที่ระดับสูงแล้วเนี่ยเราก็สามารถคัดเลือก เด็กในลีกจากลีกระดับสูงได้ซึ่งในอนาคตเนี่ย มันจะเป็นง่ายสำหรับ โค้ชในการเลือกตัวผู้เล่นด้วย
วาระลูกหนังสยามครบรอบ 100 ปี การทะลุถึงรอบ 12 ทีมสุดท้ายนับเป็นสิ่งที่ดีและเป้าหมายสำคัญที่สุดตอนนี้แต่ในระยะยาวคำถามที่ว่าเมื่อไหร่เราจะดีพอสำหรับฟุตบอลโลก อาจจะต้องย้อนกลับมาดูที่โรดแมพ 10 ปีกันอีกครั้งว่าเราควรจะต้องเริ่มที่ชุดไหนและรุ่นใดก่อน
ถ้าอีก10 ปีเราก็จะได้นักบอล ที่มีประสิทธิภาพ ราวๆ50 คน 50 คนใช่ คือแน่นอน เป้าหมายแรกก็คือ17 ปีรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกซึ่งเรายังไม่เคยเข้าไป ตอนนี้ปีนี้เรามี16 ปีเข้าไปเล่นรอบสุดท้าย19 ปีรอบสุดท้ายทีมชาติรอบสุดท้ายแต่รอบฟุตบอลโลกเรายังไม่เคยไป และนี่เป็นครั้งแรกนะที่ เราเข้ามาถึง3 ทีม
กับตำแหน่งประธานเทคนิคของฟุตบอลอาจจะเป็นเรื่องใหม่ของแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับหลายคนมองว่าเอ๊ะไปทับซ้อนตำแหน่งของซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองในเรื่องเฮดโค้ชหรือเปล่าตัวนี้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าคนละส่วนกันนะครับตำแหน่งประธานเทคนิคนั้นมีหน้าที่ในการกำหนดแนวทางฟุตบอลของประเทศนะครับให้ทุกชุดทุกรุ่นนั้นมีรูปแบบในการเล่นเป็นทิศทางเดียวกันรวมไปถึงการวางแผนระยะยาวด้วยนะครับซึ่งเจ้าของต้นฉบับนั้นมาจากเยอรมนีนะครับโค้ชเฮงเองถือว่าเป็นคนเดียวคนไทยคนเดียวที่เคยไปเล่นลีกสูงสุดของเยอรมนีคือบุนเดสลีกากับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับน่าจะได้รับการเรียนรู้เรื่องนี้มาเป็นอย่างดีนะครับ